ที่เราทำแลบ ส่งแลบตรวจผู้ป่วยเนี่ยเขาไม่บอกเรามาเป็น milliosmol per litre ทั้งหมดไม่มีเลย ค่าโซเดียมอิเล็กโทรไลต์ต่างๆ มักจะเป็น milliequivalent per litre ค่ากลูโคสจะเป็นมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ค่า บี ยู เอ็น จะเป็นมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เรามีหน้าที่ต้องแปลงพวกนี้ แล้วก็ตัวอื่นด้วยในพลาสมาเนี่ยเอามาให้เป็น milliosmol per litre นี่คือสูตรหาพลาสมา osmolarity ในเลือด เราขอรู้แค่ สาม ตัวพอ หนึ่ง โซเดียม สอง กลูโคส สาม บี ยู เอ็น blood urea nitrogen โซเดียมตัวนี้จะแทนอิเล็กโทรไลต์ทั้งหมดในพลาสมา เนื่องจากหลักการคือ อิเล็กโทรไลต์ในพลาสมาในเลือดเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะโดยทฤษฎีบวกกับลบมันจะเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเราได้โซเดียมเท่าไหร่ เราก็เอา สอง ไปคูณเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดให้ดูนะ ส่วนกลูโคสเนี่ยเราก็แปลงมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ให้เป็น milliosmol per litre เดี๋ยวคิดดูทำไมมันถึงได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณค่าที่เป็นมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ส่วน บี ยู เอ็น blood urea nitrogen มันเป็น part ของพวกโปรตีนที่อยู่ในเลือด พวกนี้ก็จะทำให้เกิด osmolarity ได้ด้วยนะครับ มันก็เป็นเป็นตัวเนื้อ ซึ่งทำไมถึงใช้ ศูนย์จุดสามสาม ของ blood urea nitrogen เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันแรกสุดเราดูที่โซเดียมก่อนนะ ขออนุญาตนะครับ ฟืบ ฟืบ นี่มาแล้ว น้องตื่นเต้นไหมเนี่ย ตัวแรก สอง เท่าของโซเดียมที่มีหน่วยเป็น เอ็ม อี คิว per liter ค่านี้จะแทน osmolarity ของอิเล็กโทรไลต์ต่างๆ ในพลาสมา ทำไมอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่แคตไอออนคือโซเดียมไอออนคือคลอไรด์ไบคาร์บซึ่งไอออนอื่นมีค่าเล็กน้อย เพราะฉะนั้นเนื่องจากจำนวน เอ็ม อี คิว ของโซเดียมและคลอไรด์มีค่าใกล้เคียงกัน จึงใช้ สอง เท่าคูณใช้ สอง คูณจำนวน เอ็ม อี คิว ของโซเดียมแทนอันนี้ได้เลย คือแทนอิเล็กโทรไลต์ทั้งหมดได้เลย เราก็มีหน้าที่แปลง เอ็ม อี คิว ตรงนี้ให้เป็นมิลลิออสโม เนื่องจาก หนึ่ง เอ็ม อี คิว ของง่ายเลยมันเท่ากับ หนึ่ง มิลลิออสโมอยู่แล้ว ลบ valency มันเท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้น osmolarity ของอิเล็กต่างอิเล็กโทรไลต์ต่างๆในพลาสมาจึงเท่ากับ สอง เท่าของจำนวน เอ็ม อี คิว per liter ของโซเดียม หน่วยตรงนี้ออกมาคือ สอง คูณเข้าไป หน่วยมันจะออกมาเป็นมิลลิออสโมนะครับมิลลิออสโมนะ โอเคนะ มิลลิออสโม per liter นะ อันที่สอง อันนี้โอเคไหมอันนี้ง่ายสุดแล้ว โอเคไหมอะน้อง โอเคไหมครับ ใครยังถ่ายไม่ทัน อ่ะเอาแถมมือผม ทำไมผมชอบเล่นกับ น้องอย่าโกรธเลยนะ ผมแบบอย่าเล่นนะ อ่ะต่อไปนะครับ โอเคนะ ได้แล้วนะ คราวนี้เรามาดูซิ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่าของกลูโคสมายังไง ผมว่าไอ้กลูโคสจริงๆง่ายกว่าโซเดียมอีก ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ตะกี้ได้ทำโจทย์ไปข้อหนึ่งแล้วที่ตอบ สิบ มิลลิกรัมอะไรนั่นน่ะตอนนี้เปลี่ยนกลับจากมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ให้เป็นมิลลิออสโม per ลิตรนะ กลูโคสเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้มีค่าของ osmolality ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเราเอาตัวมันตัวเดียวเดียวมาใช้เลยนะ แปลงค่ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์กลูโคสให้เป็นค่ามิลลิออสโมนะครับ การแปลงจำนวนมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ให้เป็นมิลลิออสโม per ลิตรก็คือ สมมุติว่ามีกลูโคสเท่า x มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะ เพราะฉะนั้นจึงมีกลูโคสอยู่เท่ากับ สิบ x มิลลิกรัม per ลิตรถูกป่ะ ก็คือนี่ไงร้อยซีซีมี x เพราะฉะนั้นถ้าพันซีซีก็มี สิบ x ถูกไหม ก็รู้แล้วว่ามีแค่นี้มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นหาซิว่าไอ้แค่ สิบ x มิลลิกรัมเนี่ยมันมีเท่ากับกี่โมลมีเท่ากับกี่ออสโม molecular weight กลูโคสร้อยแปดสิบกลูโคสไม่แตกตัวเมื่อไหร่นะเพราะฉะนั้นกลูโคสหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมก็เป็นหนึ่งมิลลิออสโมถูกไหมอ่ะ ถูกนะ ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นถ้า สิบ x มิลลิกรัมก็ได้แค่นี้ครับนะ ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า x มิลลิออสโม เพราะฉะนั้น osmolality ของกลูโคสในพลาสมาจึงได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่าของจำนวนมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ของกลูโคส ข้อนี้ง่ายมากนะ ก็แปลงค่ามาธรรมดานี่เอง เพราะรู้น้ำหนัก ใช่ไหมรู้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้แล้วไง ก็แปลงไอ้ตัวเปอร์เซ็นต์ที่หน่วยเป็นกรัมหรือมิลลิกรัมเนี่ยเอามาให้เป็นโมลนะ แล้วกี่โมลก็ได้เท่ากับแค่นั้นออสโม หรือกี่มิลลิโมลก็ได้แค่นั้นกี่มิลลิออสโม แล้วสุดท้ายก็ได้ตามนี้ว่าไอ้ค่า x ที่เราแทนค่าไว้เนี่ยคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า พอดีเป๊ะ โอเคนะ เราได้เนื้อที่ทำให้เกิด osmolality จาก part ของกลูโคสแล้ว สุดท้ายเราอยากรู้ว่าไอ้ไอ้ตัวโปรตีนที่มันเป็นโปรตีน derivative เยอะๆเนี่ยมันทำให้เกิด osmolality เท่าไหร่ เราก็ดูจากค่าของ บี ยู เอ็น พลิกแล้วนะครับยังถ่ายอยู่ว่า <laughs> โอเค ครับ ฟืบไม่ต้องกลัวนะ พวกนี้มาถ่ายได้ตลอดเวลานะครับนะ ค่า บี ยู เอ็น มาจากไหนนะ blood urea nitrogen แทน osmolality ของโปรตีน derivative ในพลาสมาซึ่งมีหลายตัวแต่เรารวมแล้วเราคิดมาดีแล้วว่าใช้ สอง เท่าของ บี ยู เอ็น เป็นตัวแทนได้นะครับ การแปลงจำนวน x มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ของ บี ยู เอ็น เป็นค่ามิลลิออสโม per ลิตร x มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ก็แปลว่า ร้อยซีซีมี x เพราะฉะนั้นพันซีซีก็มี สิบ x มิลลิกรัมใน หนึ่ง ลิตร ถูกไหมใช่ไหมอันนี้เรารู้ว่า molecular weight ของไอ้ตัวเนี้ยเรียเนี่ยมันเท่ากับ หกสิบ แล้วก็มันไม่แตกตัวเมื่อละลายน้ำเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเรียเนี่ยหกสิบ มิลลิกรัมจะคิดเป็น หนึ่ง มิลลิออสโม ตรงนี้ได้นะผมขี้เกียจพูดแล้ว หกสิบ มิลลิกรัมคิดเป็น หนึ่ง มิลลิออสโม เพราะฉะนั้นถ้า สิบ x มิลลิกรัมก็ได้แค่นี้ก็ได้ หนึ่งส่วนหก x มิลลิออสโม เพราะฉะนั้น osmolality ของโปรตีน derivative ในพลาสมาที่เราบอกเราใช้ สอง เท่าของ บี ยู เอ็น ก็คือ สอง คูณด้วย หนึ่งส่วนหก x ก็คือ ศูนย์จุดสามสาม x ของจำนวนมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ของ บี ยู เอ็น โอเคไหมโอเคนะ โอเคนะครับ น้องๆ ฟึบฟึบโทษทีโทษที ไม่แกล้งยอม <laughs> ถ่ายได้ ถ่ายได้ยัง โอเค สรุปข้อนี้มาทำโจทย์กันเลยนะครับ น้องครับ เอานะ ตกลง plasma osmolarity ของผู้ป่วยรายนี้โดยประมาณเท่ากับเท่าไหร่ ง่ายนิดเดียวก็เท่ากับสองเท่าของโซเดียมที่มีหน่วยเป็น เอ็ม คิว ลิตรได้เท่ากับเท่าไหร่ครับสองคูณร้อยสามสิบห้าได้ได้เท่าไหร่สองคูณในสองห้าศูนย์สองหกเป็นเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบนะ มิลลิออสโมล per ลิตรนะตรงนี้นะ บวกกับ กลูโคสศูนย์กลูโคสอยู่นี่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ของ สามร้อยหกสิบ ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย เท่าไหร่นะผม เท่าไหร่นะ สิบแปดเหรอ เออก็ได้สิบแปดอ่ะโอเค แล้วบวกกับ ศูนย์จุดสามสาม บี ยู เอ็น เท่าไหร่เนี่ย สามสิบ ก็ได้ไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้รวมกันจบ ตัวเลขผมขี้เกียจคิด แต่ว่าหลักการให้เป็นอย่างนี้แล้วกันนะ สมมุติคือจริงๆตั้งใจว่าครั้งนี้จะไม่ออกข้อสอบเรื่องนี้ เพราะว่าเรามีเวลาน้อยอ่ะ แต่ว่า ออกดีกว่านะ มันง่ายดีเอาไหม ออกไหมอ่ะ ออกก็น้องก็เอาสูตรนี่แทนเข้าไปจบเลย ไม่ได้ถามว่าที่มามายังไงโปรดอธิบาย อย่างนั้นน่ะ ดีไหม อย่างนั้นออกข้อสอบนะแดงช่วยผมจำด้วย สองเท่าของโซเดียมคูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่าของกลูโคสบวก ศูนย์จุดสามสาม บี ยู เอ็น ไปเลย โอเคนะ
ไม่น่าให้เขาสอนทันเลยว่ะ
เขาให้ออกกี่ข้อวะห้าข้อใช่ไหม
ตรงนี้น่าสร้างความวุ่นวายในห้อง <laughs> เลยสอนไม่ทัน
น่าจะประมาณนั้นแหละนะ ก็ข้อนี้ก็ข้อที่ให้หมูฟรีไปเลย นะ ดีไหม
ดิวโดนัทไปไหนแล้ว
เขาให้ค่าอื่นมาเยอะแยะ อย่าไปสนใจนะ
โดนัทถามมะเหมี่ยวยัง
ก็เอาเฉพาะสามตัวนี้
น้าเราไลน์มาถามเราว่าตกลงมีกี่ราย
แต่ว่าถ้าผมออกข้อสอบถ้าผมทำได้นั่นเป็นชอบช้อยอ่ะเขาบังคับแล้วทำได้นะผมจะถามนักเรียนว่าโปรดอธิบายว่าสูตรนี้มาอย่างไร
ตกลงรับอะไรคืออะไรอะผู้สนับสนุนหลักรับกี่รายคะคืออะไรวะ คือคือหมายความว่าเรารับผู้สนับสนุนหลักกี่รายเหรอ
มันถึงจะคุ้มสมกับความเป็นแพทย์จุฬารุ่นเจ็ดสิบเอ็ด
หรือเปล่า
กูลงให้ในไลน์
ไม่หรอกเราออกแบบนั้นไม่ได้นะแต่เชื่อว่าน้องๆทุกคนจะตอบได้นะ
เยอะมากเลยทำไงดีวะทำไม่ได้
ไม่เป็นไร
งั้น
โอเคนะครับ เอาเท่านี้พอแล้ววันนี้นะ ผมก็อย่างอื่นไม่เอาแล้วเดี๋ยวยิ่งงงมากนะ
เอออะไรอย่างงี้ปะวะ
พอขึ้นปีสองเราเจอกันมากขึ้นนะครับ น้องครับ แม้ว่ามันจะยากขึ้นแต่ผมเชื่อว่าน้องๆเนี่ยฉลาดทุกคนนะใครไม่ฉลาดไม่นั่งตรงนี้ไม่ได้แน่ เพราะฉะนั้นน้องก็จะค่อยๆเข้าใจ วันนี้มีอะไรที่น้องดูแล้วเฮ้ยยังงงๆยังรู้สึกนั่นใจเย็นๆครับ ลองค่อยๆไปคิดดู ถ้ายังคิดไม่ออกยังรู้สึกยังสงสัย
กูอยากรู้มันออกแนวไหนวะเพื่อน
มาถามได้ตลอดเวลา ส่วนใหญ่แล้วอาจารย์เราจะอยู่ที่ตึกนี้ ตึกแพทยพัฒน์ชั้นสิบนะครับ
มันออกแนวไหนวะนัด
นะ
มันจะถามไงอ่ะ
ก็
มันมีให้เขียนสมการกับถูกผิดอะ
คิดไม่ออกก็จะต้องมีอะไรอีก
แค่นั้นเหรอ
ถูกผิดแบบ
น้องมีอะไรอยากจะถามไหมอ่ะ
ถูกผิดอันท้ายๆจะบอกว่า ถูก
น้องปีนี้เสียงดังเหมือนกันเนาะ
ถ้าผิดก็บอกว่าผิดเพราะอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวสงสัยก็เดี๋ยว